สวัสดีครับ FC แฟนคลับ Captain MUAL2027 วันนี้กัปตันมวลจะพา FC ไปทดสอบเครื่องบิน Boeing 747 กันนะครับ โดยจะวิ่งขึ้นจากท่าอากาศยาน นานาชาติดอนเมืองของเรา จะเห็นว่าตอนนี้ดอนเมืองนี่ รายงานอากาศ ว่าไงครับ เดี๋ยวดูสิ ที่ดอนเมือง cloudy นะครับ มีเมฆเป็นส่วนมาก เดี๋ยวมารอรับชมการวิ่งขึ้นจากท่าอากาศยานดอนเมืองกันเลยครับ Cabin crew prepare for take off. ออกเดินทางจากท่าอากาศยานดอนเมืองได้ครับ วันนี้ท้องฟ้ามืดครึ้มเลยนะ มุ่งหน้าสู่ภูเก็ตนะครับ
Don't sink, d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 on't sink.
ไม่ได้ซิ่ง ไม่ได้ซิ่ง
Don't sink, don't sink, don't.
วันนี้ภูเก็ตอากาศไม่ดีนะครับ หมอกหนามากเลย แล้วก็เดี๋ยวจะมีเครื่อง Boeing 747 ของกัปตันมวลมา land ครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชมเห็นไหม แทบมองไม่เห็น รันเวย์เลยนะครับ กัปตันเลยต้องตัดสินใจ ลงไม่ลง ลงได้ไหมครับ ถ้าลงไม่ได้ต้องตัดสินใจ go around นะครับ ดูท่าทางว่า กัปตันจะต้อง go around นะ ระยะทาง ของรันเวย์ไม่พอละ เพราะฉะนั้น go around ดีกว่าเพื่อความปลอดภัยของ ผู้โดยสารนะครับ ตันมวลก็เลยตัดสินใจ go around ไปเลยดีกว่าครับ แล้วเดี๋ยวไปเปลี่ยนมาลงละทางวิ่ง รันเวย์ 09 แทน ฝั่งนี้ดู clear sky มากกว่านะ หลังจากที่นักบินโกลาวไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็ได้เปลี่ยนตัดสินใจมาลง รันเวย์ 09 แทนนะครับ มารับชมมุมนี้กันบ้าง ว่าสนามบินภูเก็ตเราสวยงามขนาดไหนนะครับ ฝั่งนี้อากาศเคลียร์กว่ารันเวย์ 27 นะครับ รันเวย์ 09 นี่เหมาะสำหรับการมายืนชมเครื่องบินในหน้าหนาว ตั้งแต่เดือนพฤศจิกาธันวามกราเป็นต้นไป ก็ขอเชิญชวนนะครับ ใครที่ชอบดูเครื่องบินมาภูเก็ตแล้วอย่าลืมมาที่หาดไม้ขาว นั่งรถเข้ามาเสียค่ารถประมาณ 20 บาทมั้งครับ มอเตอร์ไซค์พ่วงข้าง พาเข้ามาชม เป็นการสร้างรายได้ให้กับชุมชนด้วยนะครับ ขอเชิญชวน รับรองได้ครับสวยงามแน่นอนรันเวย์ 09 ท่านจะเห็นเครื่องบินลงผ่านศีรษะไปเลยนะ แบบนี้นะครับ <laughs> ผู้โดยสารร้องด้วยความตกใจ แต่ก็ปลอดภัยครับ นี่ลงเรียบร้อยแต่อีกฝั่งหนึ่งเห็นไหมครับ อย่างที่ผมเรียนให้ฟังตอนแรก หมอกหนาตึบมองอะไรแทบไม่เห็นเลย
ขอบคุณค่ะ